เกมแนว พี เอส พี กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว พี เอส พี แล้วก็มองหาเกมน่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่เนี่ย ก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้รวบรวมมาให้มากถึง ยี่สิบ เกมเลยและกันถือว่าจุใจมากๆเลยในคลิปนี้เนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยจะเป็นเกมที่ทำจากอนิเมะ Bleach กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Bleach Heal The Soul เจ็ด นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอิงตามการ์ตูน Bleach เกือบทั้งหมดแล้วก็เป็นการ์ตูนที่ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับตัวการ์ตูน Bleach เทพมรณะเองนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นแนวต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยจะอิงตามอนิเมะเกือบทั้งหมดแล้วก็ถ้าไม่ตายหรือว่า skill ต่างๆเนี่ยเราเนี่ยสามารถใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวต่อสู้แล้วก็มองหาเกมแนว Bleach เทพมรณะอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะเกมต่อสู้อีกเกมหนึ่งแต่ว่าตัวเกมนี้จะเป็นธีม Kamen Rider กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Kamen Rider Super Climax Hero ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันยังอิงตามตัวของ Kamen Rider เกือบทั้งหมดในการใช้ท่าไม้ตายหรือว่าในการแปลงร่างหรือว่าในการเปลี่ยนร่างก็ได้เหมือนกันนะครับกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายแต่ใครที่อยากลองเนี่ยก็สามารถไปหาโหลดเล่นกันได้เลยนะครับเกมทหารจิ๋วกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Metal Slug Double X นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Metal Slug Double X นั้นนะครับจะเป็นเกมทหารจิ๋วที่เราเนี่ยจะไปต่อสู้ในดินแดนแห่งทะเลทรายแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยมากถึงหกตัวละครเลยนะครับเมื่อเราตายนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยิงตามภาคก่อนๆเลยนะครับคือภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเนาะมีบอสให้เราสู้แล้วก็มีรถถังมีอาวุธปืนให้เราได้เก็บกันได้ใช้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Resistance Retribution นะครับท่านพี่ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมยิงที่จะพูดเรื่องราวที่เราเนี่ยจะสู้กับมนุษย์ต่างดาวที่จะมาบุกโลกนะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆตัวเกมเนี่ยมันจะแบ่งเป็น chapter ไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีเนื้อเรื่องให้เราได้เพลิดเพลินกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากฟังในส่วนเนื้อเรื่องนะครับแต่ว่าหลักๆภายในตัวเกมเนี่ยก็คือเดินหน้ายิงต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราได้เลือกใช้ กันด้วยนะครับภาพมองก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้เป็นเกมที่เล่นเพลินๆอยู่เหมือนกันนะ เกมยิงอีกเกมหนึ่งนะครับที่เป็นเกมแนวสงครามโลกกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Medal of Honor Hero นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้เล่นท่ามกลางสงครามโลก แล้วก็เนื้อเรื่องจากทหารสามนายในตัวเกมนี้นะครับที่จะอยู่ตามภารกิจต่างๆ ซึ่งภารกิจภายในตัวเกมนี้มีมากถึง สิบห้า ภารกิจแต่ว่าแบ่งให้กับ สาม นายเป็นคนละ ห้า ภารกิจนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพมองบุคคลที่ หนึ่ง แล้วก็ตัวเกมนะครับมันจะเป็นเกมกึ่งๆ Open World เราเนี่ยสามารถวิ่งไปไหนก่อนก็ได้จะวิ่งอ้อมเมืองหรือว่าจะวิ่งอ้อมตัวของสถานที่นั้นก็ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่มีชื่อว่า Hunter x Hunter Wonder Adventure นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวประจนภัย จะเป็นเกมประจนภัยที่จะมีเรื่องราวของ Hunter x Hunter นี่ตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องผจญภัยตามด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการสู้กับ monster ระหว่างทางด้วยเหมือนกัน ตัวเกมยังสามารถเลือกตัวละครได้ประมาณ สี่ ตัวละครเลยนะครับก็คือเป็นตัวละครพระเอกหลักๆ เลยนั่นเองนะครับก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังควบคุมได้แบบอิสระเลยนะครับแต่ว่าตัวด่านเนี่ยมันก็จะมีการ fix ในการเล่นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะเกมที่ทำมาจากหนังกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Star Wars The Force Unleashed นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Star Wars The Force Unleashed นั้นนะครับจะเป็นเกมที่อิงเรื่องราวจากหนัง Star Wars ระหว่างภาค สาม กับภาค สี่ เลยนะครับก็คืออิงเรื่องราวตามหนังเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่จะแบบมี cutscene ตลอดเวลา แล้วก็ cutscene ของเขาเนี่ยจะต่อเนื่องกันเลยนะครับไม่มีการพับจงพับจอไปไหนเลยนะมันจะเกิดขึ้นโดยทันทีเลยนะครับกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม แล้วก็ตัวเกมยังสามารถใช้พลัง Force นะครับหรือว่าพลังแห่งการควบคุมต่างๆ ได้ด้วยนะครับใช้ตัวของดาบ lightsaber ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวต่อสู้ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Justice League Hero นั่นเองนะครับหรือว่าฮีโร่ในฝั่งตัวของ ดี ซี กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกม Justice League นั้นนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับเหล่าร้ายที่จะมาบุกโลกโดยใช้ฮีโร่ทั้ง เจ็ด อย่างพวกซูเปอร์แมนอย่างพวกแบ็กแมนเดอะแฟลชอะไรต่างๆ นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะ เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับจะมีเนื้อเรื่องให้เราดูอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแล้วก็ตัวของศัตรูเนี่ยก็จะมีตามแมปตามด่านค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่มีชื่อว่า Naruto Ultimate Ninja Hero The Phantom Fortress นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่จะยิงตาม Naruto เกือบทั้งหมดแล้วก็เป็นภาคแรกๆของ Naruto เลยนะครับก็คือ Naruto ตอนเล็กนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยต่างๆเขาก็จะยิงตาม Naruto เกือบทั้งหมดเลยทั้งตัวของ Naruto เองซาสึเกะอาจารย์คาคาชิก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเน้นการต่อสู้ซะส่วนใหญ่เป็นเกมแนวต่อสู้ของนินจานะครับเราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครได้มากถึงสองตัวละครเพื่อไปต่อสู้กันแล้วก็สามารถสับเปลี่ยนกันได้ด้วยเหมือนกันสามารถใช้คาถาหรือว่าใช้ท่าไม้ตายได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมต่อมาแล้วก็เป็นแนวกีฬากันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า FIFA Street ทู นะครับสำหรับตัวเกม FIFA Street ทู นั้นจะเป็นเกมแนวกีฬาฟุตซอลนะครับที่เราเนี่ยจะได้แข่งในกับประเทศอื่นๆตัวเกมนะครับยังสามารถแต่งตัวละครได้แล้วก็สามารถเพิ่มทักษะเริ่มต้นให้แก่ทีมของเราได้ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาทักษะเริ่มต้นเท่าไหร่แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ตามที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีแล้วก็จะมีความสนุกแล้วก็จบไวมากๆนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้แล้วก็จะมีท่วงท่าในการคอมโบหรือว่าท่วงท่าในการล็อกหลบก็มีเหมือนกันนะครับเนาะ เกมต่อมานะครับที่เป็นเกมแนวรถกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Gran Turismo นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักแข่งในสนามแข่งรถที่จะต้องนำ รถเนี่ยมาแข่งกันซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายสนามเลยให้เราได้ไปเลือกขับขี่กันแล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีรถต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยนะครับตัวเกมก็จะมีการตกแต่งตัวของรถได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมนึงที่เล่นสนุกเหมือนกันนะครับแล้วก็สนามภายในตัวเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นสนามทางที่เป็นถนนนะครับจะไม่ใช่ป่านะครับจะเป็นสนามแข่งเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมในการ์ตูนเบนเทนกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Ben เทน Alien Force Vilgax Attacks นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับ Vilgax นั่นแหละนะครับศัตรูอันตัวฉกาจที่จะมาบุกโลกกันอีกครั้งแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมมันจะมีอุปสรรคต่างๆที่จะคอยดักรอเราอยู่เราเนี่ยจะต้อง ผ่านมันไปให้ได้แล้วก็ในการผ่านเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนร่างต่างๆเพื่อจะต้องผ่านให้ได้เหมือนกันเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆอยู่เหมือนกันนะเกมที่ทำจากซีรีส์ Prince of Persia กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Prince of Persia Revelation นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมในภาคนี้จะเป็นเกม Prince of Persia ที่จะเป็นภาคแยกออกมาจากภาคหลักนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะ รับบทเป็นเจ้าชายแห่งเปอร์เซียอีกเช่นเคยนะครับที่จะต้องทำไปทำภารกิจลับในดินแดนต่างๆ ตัวเกมเนี่ยก็ยังใช้ทักษะเดิมในการปีนป่ายสิ่งกีดขวาง หรือว่าจะเป็นการวิ่งข้ามกำแพงก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็อาวุธภายในตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นดาบคู่นะครับที่เรารู้จักกันดีเลยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย cutscene ต่างๆเขาก็ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะเกมรถ Open World กันนะฮะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Midnight Club สาม นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยเราเนี่ยจะสามารถแข่งขันก็ได้หรือว่าเราเนี่ยจะขี่รถเล่นในเมืองก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมยังสามารถซื้อรถได้แต่งรถได้ตามใจชอบเลยนะครับเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวเกมรถเองนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะ เกมต่อมาที่เป็นแนวกีฬากันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า เอ็น บี เอ ทู เค สิบสาม นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวกีฬาบาสเกตบอลที่เราเนี่ยสามารถเลือกทีมแข่งขันกันได้ค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทีมแต่ละทีมเนี่ยอิงตามนักกีฬาจริงทั้งหมดเลยในการแข่งขันบาสเกตบอลนะครับแล้วก็รายการต่างๆเราเนี่ยสามารถไปแข่งขันกันได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมบาสอยู่แล้วนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะก็มาอยู่สำหรับเกมแนวการ์ตูนอวตารกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Avatar The Last Airbender นั่นเองนะครับเนาะสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอิงตามเนื้อเรื่องตัวของอวตารเกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสามารถใช้พลังธาตุต่างๆได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องราวกับตัวของอวตารคนสุดท้ายนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับก็จะมี quest ต่างๆให้เราได้ไปเลือกเก็บเลือกใช้กันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะเกมมวยปล้ำกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี SmackDown วี เอส Raw สองพันสิบ นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเล่นเป็นนักมวยปล้ำในตำนานที่จะมาต่อสู้กันในสังเวียนเดือดนั่นเองนะครับตัวเกมยังสามารถเลือกตัวละครได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยทำภาพกราฟิกถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ท่วงท่าในการใช้ในแต่ละตัวเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นแบบ Open World แล้วก็ล่าสัตว์ด้วยเนี่ยต้องมาลองเล่นเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Monster Hunter Freedom Unite นั่นเองนะครับหรือว่าเกมล่าแย้ในตำนานนั่นแหละนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยไปล่าสัตว์แล้วก็เอาวัตถุดิบต่างๆมาอัปเกรดอุปกรณ์ของเราให้ เก่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวเกมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็คือลงไปต่อสู้กับสัตว์แล้วก็ของเนี่ยมาอัปเกรดตัวของชุดเกราะเรานั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกม map เนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตัวของอาวุธต่างๆเนี่ยเราเนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างเยอะหรือว่าเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนว Spider-Man หรือว่าเกมฮีโร่ไอแมงมุมกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Spider-Man Web of Shadow นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Web of Shadow เนี่ยจะเป็นเกม Spider-Man ที่ผสมผสานหลายๆภาคเข้าไปนะครับก็จะมีการผสมตัวของ Wolverine ก็แล้วก็รวมไปถึงตัวของตัว Venom เข้าไปนะเพราะเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัว Venom ด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยจะสามารถสลับพลังได้ทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือฝ่ายธรรมดากับฝ่าย Venom แล้วก็จะใช้ตามภารกิจหรือว่าตามลักษณะสิ่งกีดขวางด้วยเหมือนกันตัวเกมจะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะเกมที่ทำมาจากอนิเมะตัวของบาสระก็คือเกมที่มีชื่อว่าเซนโกคุบาสระ Battle Hero นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเล่นตามภารกิจไปเรื่อยๆนะครับภารกิจภายในตัวเกมนี้มันก็คือการยึดพื้นที่ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ในการยึดพื้นที่นั้นเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับนักรบในแต่ละดินแดนด้วยนะครับเขาก็จะมีนักรบประจำดินแดนที่จะมาคอยต่อสู้กับเราอยู่นั่นเองนะครับตัวละครก็มีให้เราเลือกเนี่ยค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเลือกใช้อาวุธใช้ skill ได้ตามที่เราต้องการเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับครับก็เป็นบ้างสลับ ยี่สิบ เกมนะครับแนว PSP เนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม